สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 8-14 ตุลาคม 2565 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วันที่ 10 ตุลาคม 2565 เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมพิธีทำบุญและฟังเทศน์ บทพระธรรมเทศนา เฉลิมพระธรรมบารมี ในอุพินมัฏฐจารกถา เฉลิมพระธรรมบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ วัดสับปะรดเทศ ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายปรีชาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด และนางสาวพัฒนันจิตฉ่ำ นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงาน แก้ไขปัญหายาเสพติด และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดแบบบูรณาการ จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้ทันท่วงที และเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน และในวันเดียวกันนางสาวนายนาลื่นโพวงศ์นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมตรวจติดตามการดำเนินโครงการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ประจำเดือนตุลาคม 2565 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจระเข้3,000 อำเภออู่ทอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านช้าง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่านซื่อ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 11 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายกนกศักดิ์ศรีจำปี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววันดีจันทวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ให้บริการลูกจ้าง กรณีนายจ้างเลิกจ้าง ตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำ ชี้แจงสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับ และขั้นตอนการดำเนินการ เพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมาย แก่ลูกจ้างจำนวน 9 ราย ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 10 นาฬิกา นางสาวพัฒนันจิตฉ่ำ นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวทิวพรพรหมมาศ นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่เพื่อดำเนินการสอบข้อเท็จจริงตามคำร้องคร.7 กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ในพื้นที่ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี และในวันเดียวกัน นางสาวนายนารื่นโพวงศ์นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมตรวจติดตามการดำเนินโครงการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ประจำเดือนตุลาคม 2565 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองสลักใด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านดอนกลาง อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เวลา 15นาฬิกา30 นาที นางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ณ บริเวณโรงอาหารศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 13 ตุลาคม 2565 เวลา 13นาฬิกา30 นาที นางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยประจำเดือนตุลาคม 2565 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ อ่างเก็บน้ำหวายสอ ตำบลเนินพระปราง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน และในวันเดียวกัน นางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน
ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสร คุ้มครองสิทธิ์ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน